อืม น่าจะนั่นหนูคิดว่าแน่นยัง
นั่นนะ
เอาอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งเอาในนั้นอีกรอบหนึ่ง เออหมุน
นี่มันไปติดกันแล้ว
อ๋อติดกันแล้วเหรอโอเค ลองเปิดน้ำดูสิ เปิดน้ำดูมันจะมันจะไหลจกๆไหมเฮ้ย <laughs> เฮ้ยโอ้โหใช้ได้แล้ว ฝีมือดีน่านะเนี่ยซ่อมได้แล้วโอ้โห อ่าเปิดนะ
มันไม่ไหล
อืม
อันนี้คือวิธีเปิด
อืม
นี่วิธีเปิด
อืม
ถ้าจะปิดก็แบบนี้
อืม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 
ส่วนมันก็จะ
โอ้โหสำเร็จเยี่ยม ได้แล้วดีน่าซ่อมได้แล้วพี่ดิ